สวัสดีค่ะเซลลพี่ภาร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่ภาจะให้พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ มาดูรถเข้าไร่กัน เป็นรุ่นใหญ่รุ่น M นะคะ เขาจะเป็นตัว MU สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้พี่ภาบอกเลยว่าปีจดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ เนื้อตัวสภาพสวยมากรอบๆคันนะคะ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวพี่ภามีให้เป็นตัวรถกับใบดันหน้านะคะ เอาราคาย่อมเยาไปใช้แล้วกันนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ มาดูรอบๆคันกันนะคะว่าคันนี้พี่จะคุ้มไหมถ้าเข้างานไร่นะคะ บอกเลยว่าบวกผาหลังมือหนึ่งเข้าไปยังไม่ถึง ห้าแสนนะคะ ทุกคนยังไม่ถึง ห้าแสนเลยจะอยู่ สี่แสนไปปลายๆ สี่เจ็ด สี่แปด แล้วแต่ต่อรองได้นะ อันนี้บอกทริคไว้ก่อนนะคะ มาดูรอบคันกันนะคะ สีเขาเป็นสีเดิมๆเลยนะคะ สีเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพคือเราจะเช็คระบบเครื่องยนต์ให้ระบบไฟให้นะคะ แขนหลังนี่บอกได้เลยว่าคุณภาพนะคะ แขนหลังคุณภาพ อันนี้คือน้องไปขัดตัวมา อาบน้ำมา อาบน้ำอันค่าแค่เด้อจ้ะเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานใด ๆ นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีเช็คให้รอบคันเลย คันนี้คือถ้าใครได้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย มีโครงกันปาล์มให้ด้วยนะคะ เอาไว้อเนกประสงค์ถึงไม่ได้เข้างานปาล์มก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเอาออกติดอ่าติดชุดหนึ่งก็แพงพอสมควรเหมือนกันนะคะ คันนี้รีบๆเลยนะคะ เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวได้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อตัวแบบสวยมากนะคะอ่าเอาราคาประหยัดไปไว้ใช้งานกัน พี่ภาบอกเลยว่าราคาเหมือน แอล ห้าสิบ นะ ราคาเหมือน แอล ห้าสิบ นะ ถ้าหาพี่ภาได้ค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ